สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห วันนี้แดดออก โชคดีมาก วันนี้นะคะ เทจะพาทุกคนไปกินชานมไข่มุก ที่มีอยู่ร้านเดียว เมืองเนี้ย <laughs> มีเยอะมาก แล้วก็ข้างหลังเนี้ยหมดละ ร้านที่เทชอบเมื่อกี้นะคะ มีร้านอาหารญี่ปุ่นข้างหน้าร้านชานมไข่มุกแล้วก็มี Asian Grocery มาแล้วทุกคน มันก็ 7 เหรียญ 200 กว่าบาทนะ พอใช้ได้ ไม่ได้แบบขนาดแบบว้าวขนาดนั้นเนาะ นี่เลยค่ะ ทุกคนมันมี Vitamin P ด้วยปะจ๊ะ อ๋อ ทุกคนมันมียี่ห้อประจำแทนด้วย พี่ไม้อะ พี่ไม้ นี่นะคะ ห้ามว่ายน้ำ เธอห้ามว่ายน้ำนะ แต่เธอบินได้นะ เธอบินได้ ห้าม จับปลา โอ้ ทุกคนเทสเองค่ะ เทสจะพามาดู บริเวณแถวๆปั๊มน้ำมันนะคะ พอดีเทสเห็นว่ามันสวยดี น่ารักไหม บรรยากาศดี เพราะว่าช่วงเนี้ยคือหิมะมันละลายแล้วไง ตรงนู้นนะคะ ข้างหลังตรงนู้นเลยอะ เป็นสวนน้ำที่ตอนนี้เขาปิดอยู่ โอ้โห น้ำสีเข้มมาก คราวเนี้ยเทสไปตลาดมา เทสเลยมาหาที่แบบ เทสอัดวิดีโอไว้แล้วคราวนี้ <sighs> ก็กดผิดอะนะ มันก็เลยไม่อ่านไง แล้วคราวนี้เทสก็เลยบอกว่าซื้อมาแล้วงั้นเดี๋ยวเอามาให้ทุกคนดูว่าเทสได้ item อะไรมาบ้างนะคะ เทสก็เลยมาจอดข้างๆเนี้ย เพราะว่าเทสชอบวิวค่ะ เทสก็เลยมานั่งให้ทุกคนดูแบบเก๋ๆ ใช่ไหม ได้เห็นข้างหลังด้วย อ่ะ เทสได้ไอ้นี่มาค่ะ มันเป็น ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เขาบอกว่าที่ร้านบอกเพิ่งได้มานะ ราคาก็ประมาณ 5 เหรียญ 150 บาท มีมะม่วงในนี้ด้วย ไม่รู้จะอร่อยไหมเนาะ เทจะหอบลงมาทำไม มะละกอ มะละกอ ใช่สิ ฉันจะมาทำส้มตำ แล้วก็อันนี้คิดถึงเมืองไทยมาก เทก็มีไมโล เอาไว้นี่ก่อน เธอ แล้วทำไมฉันต้องมานั่งตากลมด้วยอ่ะ ฉันก็หนาวเนาะ แต่เพื่ออรรถรสเนาะ อันนี้คืออะไรคะ เทจะไปทำลาบค่ะ เป็นข้าว ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวคั่ว ขนมที่ดิฉันชอบค่ะ เบนโตะ ต้องแบบรสเผ็ดๆด้วยนะ แล้วลมก็แรงเหลือเกิน โอ้ ลมแรง ไข่เค็มค่ะทุกคน ไข่เค็ม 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 ติดบ้านไว้ มีมะละกอเราต้องมีแคบหมู แคบหมูเสร็จแล้วเราต้องมี อะไรจ๊ะเธอ เธอเราก็ต้องมีขนมจีน เห็นไหม ขนมจีน ขนมจีนเสร็จ เธอเราลองไอ้นี่มา ด้วยความที่มันไม่ค่อยมีร้านชาไข่มุกอะ เทก็เลยไปซื้อแบบนี้มา แบบที่เป็นกระปุก แต่ว่าแบบนี้ น้ำตาลมันก็จะเยอะใช่ไหมคะ เทก็เลยแบบว่า ซื้อมาลองชิม แล้วก็มาม่าที่เทชอบ ไม่มีอะไรมาแทนได้เลยก็คือ เจ้ารสต้มยำกุ้งอันนี้นี่เอง แต่จริงๆอ่ะของเถ้าแก่น้อยอร่อยนะ เทไปลองมา เทก็ชอบอันนั้นเทก็ซื้อตุนมาละ และมะม่วงเปรี้ยวค่ะ เทชอบทานตำมะม่วงนะ เฮ้ย item นี้คือแบบว่า แหนม <laughs> ไม่ต้องทำเอง แต่จริงๆแหนมทำเองอ่ะก็อร่อยนะ เทชอบกินแหนมทอด โอเค เหมือนเราจะซื้อแต่เครื่องส้มตำเลยเนาะ แล้วก็มีปลากรอบ อร่อยอ่ะ ทำตำมะม่วงปลากรอบ เห็นไหมลมแรงมาก <laughs> โอ้ หนาว แล้วก็อยากเป็นเกาหลีอ่ะ เราก็เลยซื้ออันนี้มาด้วยอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ จาจังราเมนเหรอ ซึ่งเทก็ไม่รู้ เออ อันเนี้ย ทุกคนในตู้เย็นเขาขายทุเรียนเป็นลูกเลยนะ ทุเรียนหนามๆ แล้วเทสลองไอ้นี่มา ข้าวต้มมัดไส้กล้วย คือแบบว่า เธอ มันมีข้าวหลามด้วย เอ้ย นี่ลูกชิ้น lobster ดูแบบว่าไม่มีอะไรที่แบบลุง item ลับสุดเด็ดคือพี่ไม่ เทสจะบอกว่าเทสมีความลับจะบอก ตอนที่เทสย้ายมา โอ๊ยแล้วทำไมหนาวขนาดนี้ ตอนที่เทสย้ายมาที่ซีดาฟอลไอโอวานะคะ วันแรกเลยอะเทสไปร้านนี้แล้วเป็นร้านประจำของเทส แล้วเทสทำไงรู้ป่ะ เทสก็ไปเช็คโซนแบบ ปลาร้าทุกคน เทสก็ไปแล้วเทสไปเจอแบบปลาร้าพี่ไม้อะเนี่ย เทสไป อย่าบอกใครนะ เทสไปเหมามาหมดเลย แล้วก็คนที่นี่ไม่มีกินเพราะว่าเทส คือยี่ห้ออื่นอะเทสไม่สนแต่ว่าเทสมันจองพี่ไหม แค่นั้นแหละ นี่ก็คือประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเทสจะกลับไปบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปลองเจ้าตัวนี้ดูว่ามันอร่อยไหม ค่ะทุกคนนี่นะคะสิ่งที่เราจะรับประทาน ไอเทมใหม่นะคะจากตลาด Asian ค่ะ ปอกสวยมากไม่มีรอยช้ำเลยดูสิ แล้วก็ ให้คลุมไว้แบบนี้แล้วเราก็จะเวฟ1นาที เข้าเวฟเลยจ้า คือ1นาทีก็ หอมนะคะ แล้วก็เขาจะให้เอามะม่วงใส่กลับเข้าไปนะคะ เอ๊ะจะมาแกะมะม่วงก่อนเจ้าตัวนี้นะ ไม่รู้ทุกคนจะมองเห็นไหม ถ้าทำอย่างนี้ ใช่ไหมข้าพเจ้าก็จะแกะ เจ้ามะม่วงน้อย ล้างมือเราจ้า เราก็มะม่วงโอ้โหเห็นไหมมะม่วงเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน เขาก็จะปอกได้สวยงามมาก แล้วก็ไม่มีรอยช้ำแล้วก็เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เพชรจะหั่น อย่าให้เสียชื่อเด็กเสิร์ฟนะลูก เทนี่แหละ เราก็ ใส่กลับเข้าไป เพชรก็ใส่กลับเข้าไปนะคะไปทิ้งไว้30วินาที โดยรวมถือว่าโอเคนะคะ work โดยเฉพาะ ที่เทชอบมากก็คือ ข้าวของเขาอะ มันนุ่มแล้วก็มีกะทิ ที่เขาโรยไว้ค่อนข้างทั่วนะคะ จากที่เท่าที่ดูข้างในเทจะเปิดให้ดูแล้วกัน เหมือนกับว่าเขาก็โรยน้ำกะทิไว้ให้ทั่วแล้วนะคะ ส่วนมะม่วงเนี่ยก็ได้ชิ้นที่พอดีคำ แล้วก็เปรี้ยว แต่ว่าเปรี้ยวไปนิดนึงนะคะ เทชอบมะม่วงที่แบบรสออกหวานๆกว่านี้หน่อย แต่โดยรวมแล้วถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ราคาในกล่องนี้ 4 เหรียญกว่านะคะ ตีไปสัก50 5 เหรียญก็เป็น 5 30 550 นะคะ ก็ ถ้าในร้านอาจจะแพงกว่านี้ ถ้าในร้านอาหาร ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากชิลๆไปตลาดกับเฮสแล้วก็มารีวิวอาหารไทยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ โอ้ ลมแรงมาก